ถ้าใครมี plan ว่าอยากจะไปทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มหางานยังไง วันนี้ครูพี่แอนมีเว็บไซต์และกลุ่ม Facebook มาแนะนำค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าข้อมูลเนี่ย insights มาก ๆ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด like กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้กับช่อง YouTube ของครูพี่แอนด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนของเว็บไซต์กันก่อนดีกว่านะคะ คือความต่างของเว็บไซต์กับ Facebook จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราพูดถึงเว็บไซต์นะคะ มันก็จะต้องเป็นการเข้าไปแล้วก็ register ต้องไป log in ก่อนนะคะ แต่มันก็จะเป็นระบบเนาะ เราสามารถ search หางานหรือประเภทงานที่เราต้องการได้ สามารถใส่ location ลงไปได้นะคะว่าเออเราจะไปทำงานแถวไหนที่ไหนนะ อันนี้ก็คือข้อดีของการหางานในเว็บไซต์ แต่ข้อเสียค่ะ ข้อเสียก็คือมันอาจจะใช้เวลานิดนึง มีระบบระเบียบกฎเกณฑ์เยอะนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ่าใช่ป่ะแบบเออ log in ใส่ชื่อใส่อะไรลงไปก็ต้องรอนานเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าได้ไหมติดต่อเจ้าของงานโดยตรงไม่ได้ จริงป่ะต้องผ่านเอเจนซี่นะ นี่คือข้อเสียของเว็บไซต์นะคะ ทีนี้ค่ะ เราไปพูดถึงเรื่องของการหางานในกลุ่ม Facebook กันหน่อย ข้อดีก็คือมันรวดเร็วนะคะ แบบเจ้าของงานเนี่ยมาโพสต์เองเลยนะคะ ส่วนมากเนาะ หาคนทำงานแบบนี้แบบนี้ที่ location นี้ให้ rate เท่าไหร่ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะคะ มันก็จะรวดเร็วนะ เราสามารถ contact ไปได้เลยนะคะ น้องๆที่ไปอยู่ออสเตรเลียลูกศิษย์ครูพี่แอนหลายคนเลยนะคะที่ไปทำงานที่ออสเตรเลียก็มาบอกนะว่าส่วนใหญ่เขาจะหางานได้จากกลุ่ม Facebook มากกว่าในเว็บไซต์ด้วยซ้ำแต่พี่แอนว่าข้อเสียเหรอ ข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันสูงเนาะ บางทีเขาโพสต์งานเสร็จปุ๊บ เรามาเห็นช้าอย่างเงี้ยคนอื่นก็ได้งานไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันจะสูงกว่าในเว็บไซต์แน่นอน เพราะว่ามันต้องแข่งกันส่งข้อความหาว่าแบบเอ้ยฉันอยากได้งานต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นด้วยนะคะ ต้องส่งไปแบบมีชั้นเชิง จะต้องเอ่อพิมพ์ภาษาอังกฤษส่งไปหาเจ้าของงานอะไรเงี้ยเราพิมพ์ได้หรือเปล่า หรือว่าเราพิมพ์ไม่ได้ ถ้าพิมพ์ไม่ได้ ส่งเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้นั่นก็คือเราก็เสียเปรียบนะคะ เราก็ไม่ได้งานแน่นอนนะโอเคงั้นก็มาเริ่มกันที่เว็บไซต์ก่อนนะคะพี่แอนคัดเลือกมาให้แล้วว่าไหนใช้ง่ายไหนใช้ยากพี่แอนขอไม่พูดถึงละกันขอพูดถึงแค่เว็บไซต์ที่มันเป็นระบบระเบียบใช้งานง่ายหางานง่ายจริงๆนะคะ เว็บไซต์แรกเลยนะคะก็คือ Seek S E E K ค่ะ ความง่ายในการใช้งานของมันก็คือเราเนี่ยนะคะสามารถใส่ไปได้เลยว่าเรามองหางานอะไร what ตรงนี้ก็คือใส่ไปเลยว่าอยากได้งานอะไรนะคะ any classification ก็คือแบบเป็นประเภทไหนเป็นแบบตำแหน่งอะไรยังไงนะ ใส่เข้าไปเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะ where อันนี้สำคัญมากเพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจไปอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมไปทำงานที่ออสเตรเลีย เราอาจจะต้องเลือกก่อนนะว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ซิดนีย์หรือว่าอยู่เมลเบิร์นหรือว่าอยู่เมืองที่มันสงบเงียบหน่อยอาจจะมีงานน้อยกว่านะคะ แต่ว่าค่อนข้างสงบก็คือ Perth นะ เพราะฉะนั้นใส่ location ลงไปด้วยว่าเราหางานที่ไหนนะคะ นี่ก็คือ Seek นะ มันค่อนข้างใช้งานง่ายแนะนำนะคะ งานส่วนใหญ่เหมือนกับว่าเราจะได้ไปร่วมงานกับคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาจริงๆทำให้เราได้ฝึกภาษาด้วยนะคะ เว็บไซต์ต่อไปก็คือ Career One Career One นะคะ com au มันก็จะมีปุ่มให้เรากด search for jobs นะคะเราก็ใส่ไปเลยค่ะ categories อะไรงานประเภทไหนจะคล้ายๆกับเว็บ Seek เลยเห็นปะหลังจากนั้นมีให้เลือกด้วยนะว่าจะทำเป็นแบบ full time หรือว่า part time หรือว่าเป็น casual เป็น holiday ทำเฉพาะวันหยุดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ salary นะคะอันนี้ดีตรงที่ว่ามีให้ใส่ด้วย salary ต้องการที่เท่าไหร่นะคะ อยากได้เงินที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ อันนี้ posted within ก็คือเราจะหางานที่ถูกโพสต์ลงเนี่ยวันไหนนะคะ อย่างบางคนเนี่ยไปเจองานที่แบบโพสต์ไปนานแล้วอย่างเงี้ยแล้วได้คนไปแล้วใช่ปะเราก็อาจจะเลือกว่าเอ้ยขอเป็นงานที่เพิ่งโพสต์วันนี้หรือว่าโพสต์เมื่อ เจ็ด วันที่แล้วละกันนะคะ skill ใส่ skills ของเราเพิ่มไปได้ด้วยนะว่าเรามี skill อะไรนะคะ แล้วก็ search jobs ได้เลย เออดีนะ อันนี้ค่อนข้างดีละเอียดมากเลยนะคะ ต่อไปเว็บไซต์ต่อไปนะคะ เว็บไซต์ที่ สาม นะ Indeed Indeed นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะก็จะคล้ายๆกับ Seek เนาะใส่ไปเลยว่า what คือแบบใส่ keyword ของเราอะนะคะอาจจะเป็นแบบ part time work from home retail ค่าปลีกค่าส่งอะไรก็ว่าไปนะคะ where อยากทำงานที่ไหนนะคะ Perth ไหม Melbourne ไหมหรือว่า Sydney อะไรเงี้ยอ่ะก็ใส่ลงไปแล้วก็ find jobs ได้เลยนะคะ เหล่านี้ก็คือเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปใช้งานได้ใช้งานง่ายมากๆนะคะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์ในการหางานนะสามเว็บไซต์ที่ครูพี่แอนแนะนำนะคะ เว็บไซต์อื่นๆเนี่ยพี่แอนลองไปใช้งานมาแล้ว แต่ว่าบางอันมันค่อนข้างเหมือนใช้งานยาก หรือว่าแบบ search ยากอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปสนใจมันเอาที่ง่าย ๆ ดีกว่านะคะ ต่อไปค่ะ จบเว็บไซต์แล้วเราก็ไปต่อกันที่กลุ่ม Facebook เลยเออกลุ่ม Facebook นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกน้องๆพี่แอนหลายคนเลย บอกว่าได้งานจากกลุ่ม Facebook กันนั้นเลยเพราะว่ามันไวเวลาเราไปโพสต์งานทิ้งไว้ได้เลยนะว่าเราหางานอะไรเราอยู่ที่ไหนเรามี skill อะไรบ้างโพสต์ไว้แล้วก็จะมีคนติดต่อเรามาด้วยนะคะ มันจะรวดเร็วกว่านะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนี่ยเห็นปะต้องได้ภาษาอังกฤษ ถ้าเราไม่ได้ภาษาอังกฤษ เราจะไปโพสต์เป็นภาษาอังกฤษแบบมั่วๆซั่วๆ grammar ผิดๆใช้คำผิดๆ spelling ผิดๆอะไรเงี้ยพี่แอนก็มองว่าบางทีเนาะคนที่เขาอยากจะจ้างงานเราเขาเห็นเราใช้ภาษาอังกฤษดูโหไม่ได้เลยอะเราจะไปคุยกับลูกค้าฝรั่งของเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ติดต่อเรากลับมาก็ได้นะเพราะฉะนั้นเตรียมภาษาอังกฤษเอาไว้ให้พร้อมนะทุกคนถ้าใครยังไม่พร้อมด้านภาษานะ ก็อย่าลืมค่ะคอร์ส Perfect English ของครูพี่แอนยังรอทุกคนอยู่นะคะ ปรับพื้นฐานฟังพูดอ่านเขียน grammar สนทนารับรองได้ว่าเรียนแล้วเนี่ยเราจะสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้อย่างมั่นใจ ไม่มีคำว่าอาย ไม่มีคำว่ากลัวแน่นอน ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ แล้วก็มีรีวิวจากน้องๆเยอะมากเลยนะ ที่ว่าเรียนคอร์สของเราแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ ในการทำงานที่ต่างประเทศนะคะ โอเค เรามาดูที่กลุ่ม Facebook นะที่พี่แอนไปแบบแอบส่องๆมานะคะ ว่ามีมีกลุ่มไหนบ้าง นี่กลุ่มแรกนะคะ Australia job ถ้าเราลองเข้ามานะคะ ก็จะแบบเอ้ยมันมีคนโพสต์เรื่อยๆนะว่าเอ้ย we are hiring นะเป็น cleaning staff นะ sanitizing job นะ เวลานี้เวลานี้ทำงานเวลาไหนบ้าง เออ ได้เงินเท่าไหร่อะไรก็ว่าไป คือเขาก็จะเขียนมาให้อย่างชัดเจนนะคะ if interested contact โทรมาที่เบอร์นี้เบอร์นี้นะ อ่ะ ต่อไป jobs in Australia นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบของ international เลยนะคะ นานาชาติเลยนะคะ มีคนมาโพสต์งานเยอะมาก ทุกคนลองดูนะ ถ้าเลื่อนลงมาเราจะเจอว่ามี คนมาโพสต์ว่าแบบเออ online work from home นะ หาคนทำงานจากบ้านแล้วก็จะมีคนสนใจเยอะมากนะคะ หรือบางคนก็มาโพสต์เป็นแบบหน้าร้านของตัวเองเลยนะ แล้วก็บอกว่าเออเรากำลังมองหาคนที่เป็น front cashier อยู่นะอ่ะมีคนมาบอกว่า interested อะไรเงี้ยเห็นปะคืออย่างเงี้ยมันจะเร็วกว่าการที่เราใส่งานลงไปในเว็บไซต์ถูกไหมเออเรามาหาแบบนี้ปุ๊บเราติดต่อพูดภาษาอังกฤษได้เฮ้ยมั่นใจใช้ได้ใช้เป็นนะคะ ทักไปเลยคุยไปเลยว่า I'm interested in the job is the position still available งานยังว่างอยู่ไหมอะไรเงี้ยใช่ปะก็สามารถใช้ได้นะ ไปต่อค่ะ ต่อไปจะเป็นกลุ่ม jobs in Sydney เนี่ยมันก็จะมีคนมาโพสต์แบบ staff wanted เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งโพสต์เองเห็นปะต้องการหาคนทำงานค่ะ เป็น online job ค่ะ ไม่ต้องเข้ามาทำงานนะคะ looking for five people หา ห้า คนเลยนะคะ เนี่ยมีกลุ่มเยอะแยะเลย แล้วก็บางทีก็มีเนาะ มีคนไทย มีแบบชาวต่างชาติที่อยู่ออสเตรเลียเขาก็มาโพสต์ว่า เอ้ย สนใจ I'm interested what kind of job นะ ถามนู่นถามนี่ได้หมดเลย ก็จะเห็นว่าแบบอาหา reception นะ หานั่นหานี่อาหาตำแหน่งงานเยอะแยะเลยทุกคนโอ้มันมันแบบมันง่ายอ่ะ มันไม่ได้หางานยากเลยนะ ต่อไป อันนี้เป็นกลุ่มของคนไทย งานไทยในซิดนีย์ Thai jobs in Sydney ก็คือสำหรับคนที่แบบไปถึงแล้วเอออยากไปทำงานกับคนไทยอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะก็ลองไปหางานในกลุ่มนี้ได้นะคะ ก็จะมีคนมาโพสต์อัปเดตกันเนาะว่าไอ้น้องคนนี้ได้งานแล้วนะ ร้านอาหารไทยในเมืองซิดนีย์เปิดใหม่รับสมัครอ่ะแผนกผัดตำแหน่งอองเทรทอดอะไรอ่ะแผนกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นงานไทยนะคะ แต่จริงๆอ่ะส่วนตัวพี่แอนก็รู้สึกว่าถ้าจะไปจริงๆอ่ะอยากให้เราได้มีโอกาสไปร่วมงานกับชาวต่างชาตินะ เราจะได้เรียนรู้ culture ของเขาได้ไปเรียนรู้ภาษาของเขาด้วยนะคะ มันเป็นโอกาสที่แบบไม่ใช่แค่ไปทำงานอะทุกคน แต่คือการไปหาประสบการณ์ไปฝึกภาษาด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกลุ่มนี้ก็โอเคเข้าไปหางานได้แต่ถ้า possible ถ้าหากว่าเราแบบอยากได้ประสบการณ์ที่เหนือกว่านะคะ intense กว่าแน่น ๆ เลยแบบอยู่กับฝรั่งจริงๆ ก็ลองหางานในกลุ่มที่ครูพี่แอนแนะนำไปก่อนหน้านี้ดีกว่า โอเคปะเดี๋ยวพี่แอนจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงโซนของคอมเมนต์นะ นี่คือไปนั่งหาข้อมูลมาเลยนะ ไม่ได้ไปก๊อปใครเลยนะ แบบหาข้อมูลเอง คัดมาเองว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนไม่ดีก็คือตัดทิ้งกรองให้นักเรียนหมดเลย เพราะฉะนั้นแบบทุ่มเทมาก อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูพี่แอนด้วยนะคะ ใครยังไม่พร้อมด้านภาษาก็มาเรียนกับคุณแม่นะจ๊ะ รีวิวมากมายว่าน้องๆเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศแล้วใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายสนุกนะคะ มีโอกาสดีๆในชีวิตมากมายเพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย